ดูได้
ก็นี่ไงเดี๋ยวแต่งให้ดู
นะคะ
ใช่
อันนี้ก็ไม่ชอบแต่งหน้าจัดก็ไม่ชอบนะคะ
จะสวยไปไหน
ถามว่าจะสวยไปไหนทำไมต้องแต่งหน้าจัด
ตอนคบกันแรก ๆ ก็เฮ้ย
ก็เพราะอย่างนี้ไม่ใช่เหรอที่เขามาจีบฉัน
สวยแต่พอหลังๆนี่แบบว่ารู้ถึงไส้ถึงพุงแล้วไม่ต้องแบบ
เวลาเหมือนแต่งตัวสวยๆไปไหนก็จะถามแต่งตัวสวยจะไปไหนเหรออะไรแบบนี้
ก็แบบเราก็
ได้ข่าวว่าไปเดทด้วยกันหรือเปล่าวะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งชอบตอกย้ำความผิดพลาดของแฟนตัวเองผู้หญิงอะนะ
ชอบขุดคุย
ชอบไปพูดเรื่องแบบที่เขา
เก่าๆผ่านมาแล้ว
ไม่ดีอย่าทำนะ
นิสัยป้องหมดเลยนะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ชอบว่าเขานะ
หมดหรือยัง
ยังมีอีกนะ แต่ว่าเราไว้ต่อเป็นซีรีส์ดีกว่า
วันนี้ได้ดูหนัง
คุณผู้ชม
ซีรีส์
นะช่วงต่อไปค่ะติดตามชม Trend Lady
ใช่แล้ว
ค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุดเมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0856668347 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะแค่วันละ2แคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วสนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบควบม้า5สมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพลุยตลาด AEC สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปี 57 ชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึดอัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบ กระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ PwC แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้บวยก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับ Lady Lady มาฝากกันอีกแล้วให้เหมาะสมกับชื่อช่วง
อืม ค่ะ
Trend
อืม
อ่า
Lady นั่นเอง
ใช่แล้ว
คือหมั่นไส้เสียงนางมาก อันนี้จริงๆขอนอกเรื่องคุณผู้ชมหมั่นไส้เสียงนางมาก
ฉันจะทำ
จะบอกว่า
จริงๆ
จะได้มีสีสัน
มีคนไม่ให้ใช้เสียงก็เลยแบบอ่ะโอเคนี่พอ
แค่นี้บอกเออใช่เจ๊อยู่เงียบๆไปเถอะนะดีแล้วนะ
เออ เดี๋ยวหนูช่วยพูดเอง
อืม โอเค
วันนี้นะคะบวยมีเทคนิคการเลือกซื้อเสื้อผ้า
อืม
ให้เหมาะกับสีผิวของคุณสาวๆนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าในเมืองไทยเนี่ยคือเป็น ประเทศที่แบบมี
เล่น
รับหลาย
แฟชั่นเยอะเห
ไม่
วัฒนธรรมใช่ไหม
รอ
ใช่หลากหลายวัฒนธรรมแล้วก็มีเสื้อผ้าออกมาหลากหลายแล้วก็ผู้หญิงนะก็มีหลายสีผิวด้วยเพราะเดี๋ยวนี้ก็
อืม อืม ใช่
ลูกครึ่งจีนมั่งลูกครึ่งยุโรปมั่ง
อืมไทยบ้าง
อืม
ใช่ไทย
ไทยแท้อะไรอย่าง
ไทยแท้ไทยมอญ
แท้ก็จะดำๆอย่างเรา
แบบนี้
ไทยแท้ก็จะดำๆคล้ำๆอย่างนี้นิดนึงไม่ใช่ก็เรื่องสีผิวน้ำผึ้
เออ ใช
ง
ค่ะ
่
จีนๆเขาก็จะออกขาวๆขาวอมชมพูมั่งขาวเหลือง
อืม
อืม
มั่งอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบ๊วยก็เลยมีเทคนิคการเลือกซื้อเสื้อผ้าให้มันเหมาะกับสีผิวของคุณสาวๆนั่นเองอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าคุณสาวๆมีสีผิวสีอะไรและควรจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน
อืม ค่ะ อืม
อ่ะเขาบอกว่าเริ่มกันที่สาวผิวขาวอมเหลืองกันดีกว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
คนที่มีผิวสีนี้นะคะสามารถใส่ได้ทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
แดงเขียวสีฟ้าหรือว่าสีชมพู
ว้าว
อิจฉาเนาะ
พาสเทล้
โอ
โอ้อิจฉาเนาะ
เนาะ
แดงเขียวเหลืองฟ้าสีชมพูเอ้ยอา
คือเขาเป็น undertone สี่เหลืองไง
ใช่คือใส่ได้ทุก
ค่ะ
เออเอเชียเนาะ
สีเลย every color เลย
สวยอุ้ย
every
ใช่
เสียงนางแบบแรกเนาะอะไรอย่างงี้ว่าแต่ฉันน่ะ
โอ้
ไม่ได้ดูตัวเองเลยนะอ่ะต่อ
เออ
สาวผิวคล้ำดำแทนค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เลือกสีโทนกลางๆไม่อ่อนเกินไปและไม่สดเกินไป
ค่ะ อืม
หรือเลือกเฉดสีที่ค่อนข้างเข้มก็ดีเช่นสีกรมเทาสีน้ำตาลเข้มสีฟ้าสีม่วงสีเทา
อืม ค่ะ อื
หรือว่าสีดำอ่ะอย่างนี้สีเขาเรียกสีอะไรนะ
ม นี่สีกรมสีกรมอืม
สีกรมเขาว่า สาวผิวคล้ำดำหรือแทนฉันก็แทนนะแทนที่จะขาว
เออนะ
หรือว่าสีผิวน้ำผึ้งเนี่ยฉันไม่รู้ตัวเองสีผิวอะไรวะนี่
เออก็ใส่ได้หมดไม่
เออนะ
ใส่ได้หมดเธอ
ดำไม่คล้ำไม่ขาว
มั่นใจ
เออ
อ่ะต่อไปสาวผิวสองสีหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนี่
ค่ะ นี่หนูก็ผิวสีน้ำผึ้งเหมือนกัน
ผิวสองสีหรือผิวสีน้ำผึ้ง
พึ่งเหมือน
ใช่
น้ำผึ้งไหมนะคะอัน
กัน
ค่ะ
นี้คุณผู้ชมน้ำผึ้งไหม
พึ่งไหม
อืม
บอกว่าควรจะเลือกเสื้อผ้าที่มีสีค่อนข้างอ่อนนะคะโดยเฉพาะสีผสมต่างๆที่ดูไม่ร้อนแรงจนเกินไป
ค่ะ อื ม
หรือว่าเย็นตาจนเกินไปนะคะเช่นสีน้ำตาลอ่ะนางใส่สีถูกนะคุณผู้ชมวันนี้นางก็ใส่เสื้อสีน้ำตาลมาหรือว่าสีเขียวอมฟ้าสีชมพูอมส้ม
อืมสีน้ำตาล ค่ะ อืม
หรือว่าสีเลือดนกสีชมพูหม่นเหล่านี้เป็นต้น
อืม
ต่อไปสาวผิวอมชมพูโอ้ยฉันอิจฉามากเลยอยากมีผิวอมชมพู
อืม อิจฉาเนาะ
ควรเลือกสีที่มันอ่อนๆนะคะโทนสีอ่อนๆสดใสสดใสเช่นสีฟ้าอมเขียวสีฟ้าอ่อน
สวยอ่ะ อืม อืม
สีโกโก้สีชมพูอ่อนสีส้มเนาะ
แต่จริงๆแล้วเขาก็ใส่ได้ทุกสีเนาะเออคือเขาผิว
ใช่
คือถ้าเป็นคนผิว
คือแบบขาว
ขาวอ่ะ
ขาวอ่ะ
เนาะ สีดำก็สวยสีเทาก็สวย
เออ ใส่แล้วมันขับขึ้นมาเลยอ่ะเอ่อ
ใช
เป็นรถยนต์เหรอคะถึงขับขึ้นมา
โอ้ยเบื่อจริงเลย
แม่
เอามันขับขึ้นมาก็เห็นป้องบอกอ่ะ
<laughs> ต่อสิ
ต่อไป ผิวสีสุดท้ายผิวขาวซีดอันนี้ก็น่ากลัวเกินไปนะ
เอ
อืม
อารมณ์ประมาณ
อ
กระดาษ
ว่าฉีดกูต้ามาเปล่า
นางจะ
อืม
ผิวขาวซีดเนี่ย
ตัวซีดไปไหนเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ควรเลือกสีโทนเข้มเพื่อขับผิวของคุณขับแบบน้องป้องบอกนะคะเมื่อกี้ใช้รถยนต์นะคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออะไรคะ
ขับผิวของคุณนะคะให้มันดูเข้ม
อ่ะ
ค่ะ
ยิ่งขึ้น
ค่ะ
เช่นสีแดงเข้ม
อืม
สีเหลืองอมน้ำตาลสีน้ำตาลไหมสีเขียวเข้ม
ค่ะ อืม
ก็ใส่ได้หมดเลยสีอะไรใช่ที่มันเข้มแต่ว่าใส่สีแดงเข้มช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงอย่าเดินในแถวกรุงเทพเดินแถวต่างจังหวัดอาจจะได้แถวกรุงเทพนี่อาจจะมีแบบ
เน้นโทนเข้มนะ เออ ค่ะ เอ อนะคะ ค่ะ แต่
กรุงเทพ
กรุงเทพแถวกรุงเทพนี่อาจจะมีแบบ
<laughs>
เออ
โดน
อาจจะโดนอะไรได้นะคะ
ประชาทัณฑ์ได้ เนาะ
อืมอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึง
ใช
แต่จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะใส่เสื้อสีอะไรก็ระมัดระวังตัวให้ดีแล้วกัน
่
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่เราใส่เสื้อสีอะไรเราจะไม่โดนใส่สีนั้นเราจะโดนอะไรอย่างงี้หรอก
ค่ะ ใช่แล้วเนาะ
นั่นแหละก็ใส่เสื้อสีอะไรก็ตามก็ควรให้เลือกเสื้อผ้านะคะคุณผู้ชมให้มันเหมาะ
เออ
ค่ะ
กับรูปร่างของตัวเราเองบุคลิกของตัวเราเองเหมาะกับสัดส่วนของเราเองเช่นบางคนตรงนี้น้อย
บุคลิก อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนั้นเยอะอะไรอย่างนี้เหล่านี้เป็นต้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เน้นฉันเหลือเกินนะโอ้ยฉันเหนื่อยจริงๆเลย
แต่ของเจ้เนี่ยตรงนี้เยอะแต่ฝั่งนี้ตรง่นี้น้อย
ไม คือคนเรามันก็สมสัดส่วนใช่ปะตัวเล็กก็มีน้อยอะไรอย่าง
โอ๊ย
ตัว
งี้ก็ไม่ว่าอะไ
ไม่
เล็ก
เราก็แต่งอะไรก็ได้ที่เรา
ร
ตัวเล็กมีน้อย
รู้สึกว่าเฮ้ยฉันโอเค ฉันน่ารักแล้ว ฉันอยู่แบบนี้
เคยเห็นไหมเหมือนว่าพอตัวเล็กแล้วแบบข้างบนใหญ่ก็จะเดินแทะๆๆอย่างนี้
ไม่จะบอกว่าฉันน่ารักแล้วถามว่าใครชมคะ
ชม
ไปเองค่ะชมตัวเองบอกว่าเออโอเค ฉันน่ารักแล้ว
จริงว่า
ก็ฉันรู้สึกดี ฉันมีกำลังใจ
ฉันรู้สึกเนี่ยแหละฉันน่ารักแล้ว
ก็เลยใส่อะไรก็ได้
ใส่อะไรก็ได้
ดำใส่แดงก็โอเค
ก็โอเคนะ ก็โอเคมันก็ขับกันดี
ค่ะ
กางเกงสีอะไรกางเกงสีเหลืองเสื้อสีแดง
เข็มขัดเขียว
เข็มขัดเขียว
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ใช่เทรน lady นะถ้าเกิดว่าจะใส่แดงเขียวเหลืองขนาดนี้ เป็นจราจร
เป็นจราจร
ไปแล้ว
ตามสี่แยกดีกว่า
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องศึกษาสีที่มันผสมกันด้วย
สีที่มันเหมาะกับสีผิวเราแล้วก็ชุดที่มันเหมาะกับรูปร่างของเราด้วย
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ เวลาของพวกเราสามสาวก็หมดลงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม พวกเราสามสาว Kiddy Girl ก็ก่อนจากไปก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ ก่อน
ดีๆ
ใช่นะคะพวกเราสามสาว Kiddy Girl ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ